สวัสดีครับ ก็มาทำความรู้จักกับเสน่ห์จันทร์ไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ วันนี้มาอยู่ในลำธารนะครับ ให้เห็นลำธารกันชัดนะครับ ที่ไกลๆตรงโน้นก็มีอยู่ ดงเบลเลอร์นะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ เป็นไม้โบราณของนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวคนพื้นที่ก็เรียกกันว่าบอนเต่านะครับผม ลักษณะ ก็ เขียวนะครับก้านจะเขียวนะครับเสน่ห์จันทร์มรกต จะมีเยอะนะครับ นี่คือไม้โบราณนะครับ ไม้พื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับผม ก็ให้เห็นนะครับว่า ยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยว เจอ ตัวไหนตรงไหนจะ ทำคลิป ต่อนะครับผม สวัสดีครับ